เย้นี่เขามาแล้วเนี่ยเขามาแล้วนี่ข้างหลังข้างหลังเขามาแล้วนี่ไงสามเอ็ดศูนย์สามผมยังไม่ตายเลยนะ
ข้ามมาให้หน่อย
ได้เลย
Surprise, motherfucker.
เบาๆนะพี่ เรียบร้อย เออ เอ้าเอ้าเขาเฮ้ยแล้วทำไมผมแคสอ่ะเอ้าอ่ะ อ่ะเออรีบเข้าก่อนเชื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินปะเขาเฮ้ยปุ๊บผมแคสได้ยินปะเขาเฮ้ยปุ๊บกูแคส เอ้า วิกฤตเขาเอ้าปุ๊บกูแคสเลย คืออะไรอ่ะ ฉากเอ้า เขาน่าจะแคสด้วยเหรอผมเข้าโคตรไวมากไงเคสอุ้มมีปัญหาดูไงอะกดตรงไหนอะเคสอุ้ม เอ้า เฮ้ยเสียงเฟอร์ เฮ้ยได้ไงพี่บุญเรือง ไม่ใช่นั้นไอ้อ้วนเราปะ เอ้า พี่บุญเรืองอยู่ไหนอะไอ้อ้วนแล้วเมื่อกี้เหลือกี่นาทีอะดูทุกคนจำได้ปะไป วิ่งไปก่อน มีทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ พี่เรือง พี่เรืองไม่เอาเฟอร์รารี่ พี่เรือง พี่เรืองเออ พี่เรืองไปไหนอะพี่เรืองพี่เรืองพี่เรือง พี่เรืองพี่พี่อยู่ไหนครับ พี่เรืองครับพี่ พี่เรือง พี่เรืองอยู่ไหนอะ ทางบางไหนวะทางนี้ปะ พี่เรืองพี่พี่เรืองเหลือกี่นาทีนะสามเอ็ดนาทีเองเหรอทุกคนเหลือกี่นาทีเช็คให้หน่อยดิ เมื่อกี้ไม่รู้ว่า พี่เรืองหาย พี่เรืองแคสด้วยปะ พี่เรือง อ้าวเดี๋ยวนายกจะมาเหรอต้องกลับที่เดิมใช่ปะ เรียกหมอไหมอะ พี่เรืองไปไหนอะ ต้องกลับไปที่เดิมเหรอ แจ้งแล้วแจ้งนายกแล้ว ต้องกลับที่เดิมเหรอพี่เรือง โอ้วิ่งมาตั้งไกล พี่เรือง พี่เรืองครับพี่ผมอยากหายพร้อมเพื่อน พี่เรืองครับ นี่ไงพี่เรืองบอกศพแคสผมไม่เก้าเก้าแปด <laughs> ให้เรื่องอยู่ไหนอ่ะ พี่เรื่องมันไหน พี่ต้องบอกว่าศพแคทครับผมเรียกเก้าเก้าแปดพี่เรื่องมันไหน เพิบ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 จับตาดาดัดตาดาดัด ตึบห่าแห่แห่ตึบตึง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 จึงมากรึงกึ่งซึ่งมึง Are you like that แดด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 ตึง ตึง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  ผมเข้ามาเร็วมาก เราจะไปช่วยเพื่อนครับ พี่เรื่องอยู่ไหนอะหวัดดีพี่เกนจิผมเหลือสามสิบเอ็ดนาทีศูนย์สามวินาทีคุณต้องรีบจัดจานได้แล้วนะ พี่เกนจิ
ไม่รู้เป็นไร
<laughs> ผมเป็นศพไงล่ะสามสิบเอ็ดศูนย์สามเย้นี่เขามาแล้วเนี่ยเขามาแล้วนี่ข้างหลังข้างหลังเขามาแล้วนี่ไงสามเอ็ดศูนย์สามผมยังไม่ตายเลยนะ
เดี๋ยวขอจุบก่อน ข้ามมาให้หน่อย
ได้เลย
Surprise, motherfucker.
เบาๆนะพี่ เรียบร้อย
ไม่ใช่ ข้ามมันที เวลาตอนนี้เท่าไหร่อ่ะคือเวลาอยู่ปะ
ขึ้นขึ้นตามตามอยู่ตามตามอยู่สามสิบจุดห้าสิบ ตามเท่าเดิมเลยทั้งนั้น อ้าว
ข้ามใหม่ข้ามใหม่
เอื้อ ห้ามกด G ใช่ปะไม่กดไม่กด
เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สามวินาที
เออเอาเป็นอย่างนี้ไหมของผมหมดพร้อมไอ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 โจไอแซมอะครับจะได้หรือว่าไง
ก็ได้ครับ
หรือว่าต้องบวกเวลาเพิ่ม
ไอ้อันนี้อิงเวลาจากหลอกได้เลย
อ่ะ
แต่พี่เกนจิมาช้าไปห้านาทีนะแล้วผมสูญเสียการกด G ไปถึงสามครั้งติดเลยนะ มาช้าไง
เวลาเท่าไหร่
สามสิบนาที ห้าสิบห้าวิ
โอเคมันคือสามสิบเอ็ดต่อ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 ได้เลยต่อได้เลย สองสองนาทีกดเคสนะ